ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ คุณจะได้ผลกระทบของดาวพระพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในกลุ่มดาวราศีพฤษภ ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 5 พฤษภาคมปี 2568 ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะฮะเมื่อโคจรเดินหน้านะก็จะให้คุณให้ความสำเร็จ ให้การสนับสนุนดวงชะตาก่อเกิดผลดีเกิดขึ้นเรามาตีความหมายในเชิงของปรัชญาโหราศาสตร์นะฮะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 4 และดาวเจ้าเรือนที่7นะฮะของราศีกันย์ นะฮะมันมี keyword ที่มันหมายถึงบ้านที่ดินครอบครัว ความมั่นคง อสังหาริมทรัพย์ และเรือนที่7นะฮะนั่นหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจความสัมพันธ์ทางธุรกิจหรือความสัมพันธ์ต่างๆ ดาวพฤหัสเดินหน้าในราศีพฤษภเนี่ยนะครับนะจะทำ <coughs> ซึ่งมันอยู่ในจุดที่ 9 ของดวงชะตาของคุณจะส่งผลให้เกิดโชคลาภความก้าวหน้าการเดินทางไกลโอกาสใหม่ในชีวิต หรือการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะฮะผลกระทบที่สำคัญเนี่ยผมแปลมาให้เด่นๆนะฮะโชคลาภจากผู้ใหญ่โอกาสใหม่ๆในชีวิตจะเกิดขึ้น ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในจุดสุภาส่งผลให้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือคนที่มีอำนาจบารมีมากกว่า การขอความร่วมมือช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจบารมีมากกว่า หรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เกิดสิ่งดีๆ เป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นการได้รับข้อเสนอที่ดีจากงานหรือโอกาสทางธุรกิจเหมาะกับการวางแผนอนาคตเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ผมให้ keyword สั้นๆพฤหัสหนุนสุภาเสริมโชคลาภชีวิตก้าวสุขสมดั่งใจหมาย ผู้ใหญ่หนุนงานรุ่งมิเสื่อมคลายหนทางใหม่นำพา มั่นยงยืนยง ในด้านของการงานเนี่ยนะฮะ <coughs> ในช่วงที่พฤหัสเดินแบบนี้อยู่จุดสุภะมีโอกาสใหม่ในการทำงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาการศาสนาธุรกิจระหว่างประเทศ หรือ ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะฮะจะได้รับโอกาสที่ดีมากนะอาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสได้มอบหมายงานเพื่อช่วยสร้างชื่อเสียงหรือความมั่งคั่งในหน้าที่การงาน หากต้องการเปลี่ยนงานหรือสมัครงานใหม่ในช่วงนี้นะฮะเหมาะกับการขยับขยายตรงนี้นะฮะ เพราะว่าดาวปัญญาโคจรเดินหน้านะฮะตรีโกณกับดวงชะตาจะคิดถูกทำถูกวางแผนถูกดำเนินการสิ่งต่างๆถูกพฤหัสสุภาการงานก้าวไกลหนักตำแหน่งจากเพิ่มพูนมิขัดขวางหากเปลี่ยนงานจากพบทางสว่างสำเร็จอย่างสมปองดั่งตั้งใจ การเดินทางการศึกษาและโอกาสขยายตัว เหมาะกับการเดินทางไกลบางคนอาจได้ไปต่างประเทศหรือได้เดินทางไกลหรือมันแปลว่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับการศึกษาบางคนน่ะทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเดินทางไปต่างประเทศเพราะงานเพราะเรียนหรือเพราะอะไรต่างๆจะมีความสำเร็จเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเข้าร่วมอบรมหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาตัวเองหากต้องการศึกษาต่อหรือทำงานเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ความรู้จะได้รับผลดีเป็นพิเศษพฤหัสหนุนการเรียนเปรียบสติเดินทางดีพบโชคมิหมองไหมศาสตร์ความรู้ก้าวไกลสมดังใจหนทางใหม่พบสุขงามแท้จริง อันนั้น ในช่วงนี้นะฮะคนโสดนะฮะความรักความสัมพันธ์ได้พบคู่ที่ส่งเสริมกันนะฮะมีโอกาสพบรักจากการเดินทางหรือการทำบุญหรือพบคู่ที่มีวุฒิภาวะและความรู้สูงคนที่มีคู่อาจจะได้วางแผนเดินทางร่วมกัน หรือพัฒนาอนาคตไปในทางที่มั่นคงขึ้นใครที่ใช่คู่จะก่อความเจริญบางอย่างร่วมกันความรักจะมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นและอาจจะได้รับการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตชีวิตคู่บางคนได้ความเจริญจากหุ้นส่วนจากคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจเกิดขึ้นได้ด้วยดาวปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ค้าเดินหน้านะฮะในจุดสุภะดาวพฤหัสสุภะเสริมรักสมดังหมายพบคู่หมายคู่บุญมิไหวหวั่นร่วมทางเดินสร้างสุขมิจืดจางสัมพันธ์มั่นคู่แท้มิแปรไปถ้าใครไม่ใช่คู่อาจจะทะเลาะกันหรือมีตัวเลือกนะฮะบ้างแต่ถ้าใครคู่มีทะเลาะกันอะไรก็อย่างแนบแน่นนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปเนี่ยพฤหัสเดินหน้าในตรงนี้เนี่ยมีผลต่อราศีกันคือโชคลาภจากผู้ใหญ่และโอกาสที่ดีจะเข้ามา การงานมีโอกาสมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข้อเสนอที่ดีหรือเกิดความก้าวหน้าเหมาะกับการเดินทางการเรียนการศึกษาการพัฒนาตัวเองขยายเครือข่ายทางงานความรักดีขึ้นคนโสดมีโอกาสพบคู่ที่เหมาะสมข้อควรระวังนะฮะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางการศึกษามากขึ้นหรือมันแปลว่าอาจจะต้องระวังอย่าหลงเชื่อคนง่ายหรือพึ่งพาโชคชะตามากเกินไปควรมีแผนสำรองข้อเสียเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกสับสนกับทางเลือกใหม่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเคล็ดลับเสริมดวงให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาสนับสนุนการศึกษาบริจาคหนังสือนะใส่เสื้อผ้าสีขาวสีทองสีฟ้าจะเสริมในเรื่องของโชคลาภและพลังความสำเร็จฉะนั้น ในช่วงพฤหัสเดินหน้านะฮะใครที่จัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานจะมีความสำเร็จบางคนได้โชคจากต่างเพศได้โชคจากหุ้นส่วนคู่ค้าหรือมี ความเจริญบางอย่างจากคนในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องนะฮะจะต้องดีขึ้นใครที่ เรียนอะไรต่างๆนะจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ราศีของคุณเนี่ยราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่จักรวาลสร้างมาให้คุณให้ keyword คุณคือเป็นนักวิเคราะห์ผู้รอบรู้และผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบราศีของคุณเนี่ยคือราศีแห่งความฉลาดความละเอียดถี่ถ้วนและการทำงานที่มีระบบราศีกันเป็นราศีแห่งการวิเคราะห์การวางแผนและความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบคุณมีความสามารถในการสังเกตเรียนรู้เร็วและมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้ามโชคของคุณมักมาจากการทำงานหนักหรือความสามารถและการเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแต่ทำไมนะฮะคุณทำงานหนักแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะฮะหรือทำไมเนี่ย บางครั้งคุณคิดมากจนพลาดโอกาสที่ดีเพราะความลังเล หรือทำไมบางครั้งเนี่ยคุณมีศักยภาพสูงแต่ยังไม่ได้รับโชคลาภและโอกาสที่เหมาะสมเพราะราศีกันเนี่ยเป็นราศีแห่งความรอบคอบและการวิเคราะห์คุณมีพลังงานแห่งปัญญาและความสามารถรอบด้านแต่ต้องการพลังผลักดันพลังเสริมที่ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนความพยายามให้เป็นโชคลาภและความสำเร็จที่มั่นคงนะฮะฉะนั้นผมมีเครื่องรางหนึ่งนะฮะนี่คือพุทธสิกขีนะฮะที่หนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลเป็นเครื่องรางเป็นตัวแทนนะฮะเป็นผู้ตื่นรู้ก่อนกาล พระองค์เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาสูงสุดนะฮะและการวิเคราะห์ที่เฉียบแหลมนะฮะและการดำเนินชีวิตที่มีระเบียบพุทธสิกขีคือพลังแห่งการจัดการระเบียบชีวิตการบริหารเวลาการเลือกเส้นทางที่นำไปสู่โชคลาภและความสำเร็จ เครื่องรางพุทธสิกขีเนี่ยนะฮะจะได้รับการปลุกเสกนะฮะจากคัมภีร์โบราณเพื่อช่วยให้ชาวราศีกันย์นะฮะสามารถเปลี่ยนพลังแห่งสติปัญญาให้กลายเป็นโชคลาภและความสำเร็จที่มั่นคงพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีกันย์ก็คือจะมีดาวพุธเป็นหลักซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญาและการวิเคราะห์ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวราศีกันย์ให้พลังแห่งความคิดที่เฉียบคม การจัดการที่เป็นระบบและการตัดสินใจที่แม่นยำพุทธสิกขีนะฮะเมื่อคุณมีจะช่วยเสริมพลังพุธของดาวพุธให้คุณสามารถใช้ปัญญาของคุณเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จยังจะไปปรับพลังของราหูคือเป็นพลังแห่งโชคลาภและโอกาสที่ไม่คาดคิดนะโชคของราศีกันย์เนี่ยนะฮะมักมาจากการทำงานหนักแต่บางครั้งโชคก็อาจมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึงพุทธสิกขีจะช่วยปรับพลังราหูให้เป็นโชคลาภที่มั่งคั่งมั่นคงและช่วยให้คุณคว้าโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตยังจะไปปรับพลังดาวพฤหัสนะฮะซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญาสูงสุดและโชคลาภระยะยาวคุณเป็นคนที่มีความสามารถ สร้างความมั่นคงให้กับตนเองแต่ต้องการพลังที่ช่วยให้โชคลาภและโอกาสไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องพุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีนะฮะให้คุณได้รับโอกาสที่เหมาะสมและสร้างความมั่งคั่งทางการเงินได้เร็วขึ้นพุทธสิกขีเนี่ยนะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูในด้านโหราศาสตร์ที่ผมศึกษามาเช่นมหาฤาษีสุริยะสิทธานตะผู้เขียนรจนาคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีเป็นตำราที่วางรากฐานโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางมหาฤาษีปรสรอย่างเงี้ยฮะปรมาจารย์ด้านโหราศาสตร์เวทที่เขียนคัมภีร์ที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็น <coughs> มหาฤาษีพระฤคุอย่างเงี้ยนะครับผู้เปิดเผยดวงชะตาของมนุษย์ล่วงหน้าเป็นพันปีนะฮะฉะนั้นพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกตามตำราเหล่านี้ที่ผมศึกษามานะฮะใช้องค์ความรู้ในนั้นมาทำจัดเป็นพิธีและหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีตามรูปแบบตำราโบราณเพื่อให้คุณได้รับพลังงานแห่งโชคลาภและความสำเร็จสูงสุดพุทธสิกขีเนี่ยนะครับเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณปลดบล็อกนะพุทธสิกขีไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดาแต่เป็นกุญแจที่ใช้ปลดบล็อกพลังแห่งปัญญาและโชคลาภของคุณพลังแห่งการปลุกเสกโบราณจากตำราโบราณนะฮะคัมภีร์ฤาษีโบราณนะฮะตำราสุริยะสิทธานตะนะฮะ ประสานกับพลังพุธราหูและพฤหัสนะฮะให้ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะนะฮะเสริมโชคลาภความมั่งคั่งและเปิดเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตนะฮะเมื่อคุณครอบครองพุทธสิกขีจะมีความเชื่อว่าคุณจะสามารถใช้ปัญญาและความสามารถของคุณเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นโชคลาภจะไหลเข้ามานะฮะอย่างต่อเนื่องคุณจะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการตัดสินใจได้ดีขึ้นไม่ลังเลและสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในชีวิตอุปสรรคที่ขัดขวางโชคลาภของคุณจะถูกขจัดออกไปทำให้ชีวิตราบรื่นและมั่งคั่งขึ้นนะฮะนี่คือโอกาสนะฮะในการ <coughs> ของคุณในการเสริมพลังแห่งจักรวาลเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงอันนี้มีจำนวนจำกัดนะฮะฉะนั้นพุทธสิกขีจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงประสบการณ์นะฮะถ้าคุณบูชาจริงๆเนี่ยมันมีย่อมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะเป็นเครื่องรางนะฮะโบราณนะเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์แรกเป็นเครื่องรางเป็นตัวแทนเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อของบุคคลนะเนี่ยมีคนไลน์มาบอก มีโชคค่ะเมื่อวานบวก 300,000 ปังมากค่ะบูชาพุทธสิกขีมาเพิ่งได้รับวันที่1กุมภาตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยเขาก็ส่งในเลขบัญชีมาให้ดู 300,000 เนี่ย นะฮะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจเดินทางด้วยเขาบอกว่าร้านค้ามีเงินเข้ามามากกว่าแต่ก่อนนะฮะใช้สื่อสารเดินทางรู้สึกติดต่อง่ายขึ้นมาก คนนี้ได้เงินเฉียดล้านเขาบอกว่าถูกหวยได้เงินมา600,000กว่าๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะเขาบอกเหลือเชื่อมากๆนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล